ต่อมาสองครับ สาม หนึ่ง
กลับหนึ่งเลยปุ๊บปั๊บกิน เออ ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ยังยัง
กินครั้งหนึ่งแป๊บเดียว หนึ่งโอเคลงได้ลงได้ อ่าฝาไว้พื้นดำโอเคพร้อม รอสัญญาณสองหนึ่งยกขาขึ้นครับ
อีกสิบวิครับ
ย่อแล้วก็กระโดดเลยครับย่อปุ๊บไม่ต้องค้างครับปุ๊บอ่า โอเคหนึ่งครั้ง ไปครับย่อกระโดด
โอเค
ตัว สาม สอง
ไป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 มองข้างหน้านู่น โอ้โหตีโค้งอีก ไป
ซ้ายเอาซ้ายเอาซ้ายซ้ายซ้าย
เยี่ยมเลี้ยงไปหลบหลบสองหลบสามยิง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  <laughs>